อ่ะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่งงาน ที่
เราจะมาทำไม
มหาลัย เนาะวิว
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้เรามา งานวิ่ง อะไรนะ วิ่งวิววัง มหาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ทางโคตรแบบหายากมาก จุดรับบิบนะคะ เสื้อบิบ ทางคดเคี้ยวมาก เขาไปรับแล้ว <laughs> สะดุด วันนี้ 4.5K ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
<laughs> เขียว
ได้แล้วครับ
เขียวเหมือนพระอินทร์เลย
เขียวอีกแล้ว นี่ วิ่งวิววังเลขสวยด้วย 488
488
4.5K ครับ พรุ่งนี้เจอกัน มีเนินด้วย ไปเราไปหาที่พักกัน
โอ้โห กลับบ้านเถอะ ใกล้ๆเอง
คิด <laughs> ได้ไงเนี่ยไป
ใกล้ๆเองนะ
เนี่ยป้ายเขากำลังจะลง เมื่อกี้เราเข้ามานี้ไม่ได้ อ้อมขวาอ้อมซ้ายอยู่ บางทีมันถ่ายอยู่หน้าซุปสตาร์ทเล่น
อันนี้เขามาทางนี้
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ พบกับ พ่อดำ
ช่องพ่อดำแม่เพลิน Family อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันเจอกัน
<laughs> หนาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลม
โอ้โห ดูลมดิ
มากันลมบวย
ดูเสียงฟังเสียงดู โอ้โห
อย่าหักลงมาแล้วกัน
ลมแบบ เนี่ยต้นนี้เสียวเกิน อ่ะ วันนี้เรามางานวิ่งที่
โอเค มหาวิทยา
วิ่งวิววังเฮ้ย
ลัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
จันเกษม
ลำไพพรรณี
ลำไพพนี
จันทร์เกษม
จันทบุรีที่จันครับที่จัน โอเค มา
โอ้ยหนาว
แบบลม
เป็นไงล่ะมาจังดูลมดูลม ดูลม
มาท้าลมหนาวกัน
<laughs> วันนี้หนาวมากนะคะ
ต้อนรับลมหนาว
ลมด้วย นี่ โอ้โห ดูต้นไม้ นี่ยังไม่เห็นชัดตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี
ตี 4:58
้ 4:58 จะ6 โมงแล้วนะคะ แต่ยังฟ้ายังไม่สว่าง แต่ลมแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอที่รถเพราะเขาปล่อยตัวตอน6 โมง
6 โมง
ใกล้แล้วนะคะใกล้จะปล่อยตัวแล้ว วันนี้เรามางานวิ่ง
วิววัง
วิววัง ลงมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ
อภัยพนีที่จังหวัดจันทบุรีครับ
จันทบุร
เขาบอกว่างานีนี้นะครับเราทำเพื่อการกุศลเนาะดังนั้นก็ต้องแบบว่า
สู้ๆ อีกหนึ่งงาน
วันนี้
แข่งเอาเป็นเอาตาย
เป็นยังไง วิ่งกี่เค
4.5K ครับ
โอเค
วันนี้ 4.5K 1 ใน 10 ถ้วยรางวัล
1 ใน 10 โอเค
หวังว่านะครับหวังว่า
มีเงินรางวัลไหมคะ
มีครับ เงินรางวัล1 ถึง 3แค่นั้น
อ๋อ
1 ถึง 3ถ้า1 ถึง 10ที่4ขึ้นไปได้ถ้วยรางวัลครับ
โอเค วันนี้
4 ถึง 10อ่ะ
จะจองอันไหนคะ
จอง1 ใน 10
<laughs> แต่เมียอยากให้1 ใน 3ได้ไหม
หวังว่า
ได้ใช่ไหม
ไม่แน่นะ ถ้าคนเก่งกว่าพี่มา
<laughs>
คนเก่งกว่าพี่มาพี่ก็คงไม่ได้ไง
โอเค
อันนี้
ตอนนี้ลมหนาวมาก
ตี
สั่นไม่ไหว
5:35 ครับ
5:35
พี่ตุ๊กกี้ครับอันนี้ไฮไลท์
เขากำลังจะนำวอร์มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปวอร์ม
โอเคเขาปล่อยตัว 9.7K ก่อน
สู้ๆวันนี้เต็ม100หรือเต็ม 100%
100% เลย
แต่วิ่งเข้ามาแล้วบอกไม่ร้อยนะโดนแน่ๆนี่
ปล่อยให้หมด
ไปแล้วนะครับ
บรรยากาศนะคะคือลมแรงมากสวัสดีค่ะ
แล้วสำหรับนักวิ่งนะคะระยะทาง 9.7 กิโลเมตรนะคะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
มารวมตัวกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มวอร์มร่างกายกันแล้ว
คริสต์มาสอะวิ่งไหม ไม่วิ่ง แซนตี้แซนตี้
เท่าที่ดูจากด้านล่างเวทีครับน้องลูกหมูครับ
ค่ะ
9.7 กิโลเมตรโอ้โหหลายท่านมากเลยเชิญอาจารย์ตรงกลางเลยครับโอเค
แน่อารมณ์เปล่า
เอา
ได้ครับ
สวัสดีครับ
แจกนมด้วย
สวัสดีพี่น้อง ชาวรักสุขภาพทุกคนนะครับขอเชิญด้านหน้านะครับจะได้มีพื้นที่ขยับร่างกายนะครับวันนี้ลมแรงนะครับเรามาอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับเพื่อที่วันนี้เราจะวิ่งกัน
ไปพี่ไปวอร์มดิ 40 นาที
ได
ได้เต็มศักย้ภาพนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับสวัสดี
ไปเลย
สวัสดีครับ
ครั้งนะครับ music มาเลยครับ
ด่านมิวสิกมาแล้ว
เราต้องมีเพลงหน่อยนะ
อันนี้ไปเก็บให้ด้วยได้ไหม
เก็บไหนอ่ะ
ในรถอ่ะ
โอ้ย
มาชิงครับย่ำ
ไปวางทางนู้นไม่ใช่หรอ
กุญแจอีก
ย่ำย่ำ
อะไร
เอาไว้นี่แหละ
ย่ำย่ำย่ำโอ้โหแรงแล้วกระถางล้มเลยย่ำย่ำย่ำ
ไปพี่ไปวอร์มแล้ว
เ
ไปนะ
ขอขาสูงหน่อย
ว้าวสวัสดีค่ะ
แยกขาออก
ไปแล้วนักวิ่ง 9.7 คือ แล้วค่ะวิว ไปแล้ว สู้ๆค่ะ <laughs> ไปแล้วนะพ่อ เดี๋ยวไม่ทันแล้วนะ ไปแล้วสู้ๆที่หนึ่งนะ <laughs> ที่หนึ่ง นี่เรามาถ่าย ไปแล้
การกุศลไปพร้อมกันนะครับพร้อมทั้ง
ว
ได้ให้กับชาวบ้านอีกด้วยนะครับ ระวังนิดนึงนะครับในช่วงของระยะ1 กิโลแรกนะครับให้ทุกท่านระมัดระวังกันนิดนึงนะเพราะว่า
โอ้ 4 โลเยอะมากเลยเยอะมากนะคะ
รถ นะครับ ฉะนั้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการวิ่งวิววัง
ไปแล้วโหเยอะเยอะ มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย
เรียกได้ว่าเราเป็นที่พิเศษนะครับในเรื่องของ 4.5 กิโล
<laughs> ไปแบบหนาวๆ ไปแบบหนาวๆ
นะครับตอนนี้นักกีฬา
เยอะมาก10 โลไม่ค่อยเยอะ
นะครับ ถูกตัวไม่
แล้ว นู้นเดินไปทางโน้น นี่นะคะ
ต้องขอขอบคุณ
นี่ดูแฟชั่น
จันทบุรีครับบริษัทผลิตภัณฑ์คอนกรีตและ
ฤดูหนาว
จำกัด บริษัทผลิตภัณฑ์จำกัดมหาชน
<laughs> นี่
แมคโคร จังหวัดจันทบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทบุรี
กำลังรอถ่ายพ่ออยู่ หนาวอ่ะ ทั้งผ้าห่มทั้งเสื้อกันหนาววันนี้นี่ นะคะ
ในวิ่งวิววังในวันนี้นะคะ วิ่งนี่ถือว่าได้ออกกำลังกายนะคะวิวก็จะได้เห็นในส่วนของสถานที่ประวัติศาสตร์เรือนแดงเรือนเขียวเรือนเทาซึ่งในขณะนี้นะคะ
วิ่งวิววัง ที่ราชภัฏลำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีนะคะ
หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เห็น
พ่อก็วิ่ง 4 กิโล
ใครที่อยู่จังหวัดจันทบุรีนี่ได้ทราบกันอยู่แล้ว
4.5
หลาย ๆ ท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดยังไม่เห็น
1ใน 10 นะคะถ้วย รอลุ้นว่าวันนี้พ่อจะ
เดี๋ยวขอฝาเปิดช่วงสายนิดนึงก็จะได้เห็นชัดเจนด้วยนะคะส่วนในส่วนของวังนะคะสดุดีความดีของสมเด็จท่านด้วยนะคะ
วิ่งได้ เท่าไหร่นะได้ที่เท่าไหร่ อยากให้พ่อได้ที่ 1อ่ะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
และในระหว่างทางเส้นทาง
แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็ได้ถ้วยกลับบ้านก็ยังดีนะ
ค่ะ
นะครับเข้า
คะ
สันเขื่อนนะครับบรรยากาศต้องบอกว่าเหมือนเราวิ่งอยู่แถบทางภาคเหนือเลยนะครับ
เรามาลุ้นกันนะ ไปค่ะ คนแรกมาแล้วนะคะ 5K นี
ขอบคุณ มาแล้ว
่
มาแล้วนะครับ
พ่อมาคนที่สอง
คนแรก โอ้
โอ
มาแล้วนะค้รับ
ยพ่อมาคนที่สอง
ตอนนี้ในรุ่น 9.7 กิโลเมตรนะครับ
เอาพ่อมาคนที่หนึ่งเหรอ
มาแล้วนะครับคนที่สองครับ
เอาคนที่สอง เอาเขาบอก 9.7 4.5
มาแล้วนะครับสุดยอดนะครับ
นี่คนที่สาม
ระยะไหนเรามาลุ้นเรามาดูกัน
คนที่สี่ พ่อได้คนที่สองนะคะ
เลยนะครับ
นี่คนที่สี่
ใช่
ค่ะ 4.5 วิ่งเข้าช่องขวาเลยนะคะ 4.5 วิ่งเข้าช่องขวา 9.7 วิ่งช่องซ้ายทางพี่ปุ๊กกี้เลย
คนที่สี่ มาแล้วคนที่ห้าคนที่หก
สองท่านนะครับในรุ่น 4.5 กิโลเมตรครับ
จุดห้า
4.5 ช่องขวาเลย 4.5 ช่อง
สุดยอดมากๆเลยนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับ
เอาเด็กคนที่
4.5 ช่องขวานะคะของนักวิ่งนะคะ
โอ้ย
9.7 ซ้ายมือนะคะ 9.7 ซ้ายมือ
คนที่เจ็ด
100
9.7 นะครับด้านซ้ายมือเลยนะครับ
เลยนะคะว่านักวิ่งทุกๆคนนะคะมีสุขภาพที่ดีเห็นร่างกายที่ชัดเจนเลย
เสียดาย
ใช่ครับ
ไม่แบ่งครับ เขาให้1 ถึง 3แค่นั้นอ๋อ1 3แค่นั้นครับ
นี่
แล้ว
จะ ถ้วยรางวัลที่4 ถึง 10ครับ
ได้ที่สองนะคะ
ครับถ้วยรางวัล
ตามมาเช้านี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะครับเหมาะสำหรับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้เนาะส
ที่ 2อ่ะแม่
ไม่เป็นไร
ดน้ำซุปอุ่นๆโอ้โหฟินสุด
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับป้าเหลิมของเรานะ
ที่สองก็ดีแล้ว
ๆใช่ครับ
คะ
เขาเก่งกว่า
มาแล้วครับพี่ปุ๊กกี้
วางแผนมา
โอ้โห
4.05 ไง
4.5 กิโลเมตรนะครับ
4.5 ขวามือเลยนะคะวิ่งเข้ามาแล้ว
มันระยะมันแค่
<laughs>
โอ้เฮ้ย
โอ
4
อันนี้ไม่ใช่ใคร
้สุดยอดเลย
เออ
ที่ไหน
ครับ
เขาเลย
ปีนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
พี่เลยตามเขาไม่ได้
ครับ
น้องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเรา
เขาบอกไม่ใส่ให้สุด
ใช่ครับ
สุดแล้วแต่พี่นึกว่ายังไม่ถึง
มาแล้วนะ
อ๋อ ก็
อ้าว
ครับ
นั่นแหละก็ได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ก็จริง เนี่ยมาใส่ตอนที่เห็นเอาแล้วนี่
มาถึงช้ามาถึงเร็ว
เออ
ทุกท่านมีส่วนร่วมทำบุญอยู่แล้วนะครับชื่นชมครับ
จะใส่ตอนที่เข้าแล้ว เดี๋ยว
ที่มาร่วมรักสุขภาพกับเราในวันนี้จะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ
ค่ะ และตามมาติดติดอีกหลาย
อ่ะ
โอ้หลายท่านเลยนะครับ
ท่านเลย
สุดยอดครับ
โอ้เร็วเร็วเร็ว
เชิญเลยครับ หมายเลข436 ครับ
โอ้ยตัวเล็กไม่ทันน่ะ
มาตามมาติดๆเลยนะครับ
โอ้ยตัวเล็กไม่ทัน
โอ้ ทำท่าสวยๆเลยช่างภาพรอจับภาพอยู่
เป็นน้องๆนะครับเยาวชนตัวเล็กๆโอ้โหสปิริตนักกีฬาสุดยอดมาก
ตัวเล็กไม่ทัน
ค่ะ
เลยนะครับ มาแล้วนะครับหมายเลข
4 3 2 ค่ะ
432 ครับ ผ่านเส้นชัยไปแล้วนะครับ
อย่าลืมนะคะนักวิ่งคะระยะ 4.5 นะคะทางด้านขวามือของนักวิ่ง
ครับ 4.5 นะครับ ทางด้านขวามือของนักวิ่ง
อันนี้นี่คือกลับเข้ามาแล้วแบบไปแบบแผ่วๆเลยนะ
หมายเลข 25 นะครับ
เอาขอภาพสวยๆขอภาพสวยๆหน่อยขอภาพสวยๆ หลาย ๆ ท่านนะคะไม่ได้แข่งนะคะ แต่ว่าก็ได้สุขภาพด้วยคือจะระยะไหนก็ได้
ครับ ได้สุขภาพได้ทำบุญ ได้รับเหรียญที่ระลึกเนาะต้องบอกว่าเป็นการ
ค่ะ
วิววัง
ออกแบบดีไซน์ที่สวยงามมากๆควรค่าแก่การสะสมนะครับ
ค่ะ
มาแล้วนะครับ3ท่าน
อันนี้ 10K
เฮ้ย
9.7 กิโลเมตร
10 กิโลคนแรกของเรานะคะ
คนแรกนะครับ
10K คนแรก
9.7 นะครับหมายเลข404 ครับ
33.47 นะคะ
10 กิโลคนแรก เฮ้ยเขาชิลมากพอเขาเบรกปั๊บที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ครับแสดงว่าพี่เขาเจเวทีมาก
โอ้โห ถูกต้องค่ะโอ้ยมาคนที่สองแล้วค่ะ10
อ่ะ
มาแล้วครับแฟนตาซีของเรานะครับ
กิโลที่สองแฟนตาซีค่ะ
เจ้าเงาะป่านะครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ ซ้ายมือนะคะนักวิ่งระยะ
อ่า
9.7 นะคะ
อันนี้คนที่สาม
มาแล้ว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 
อาจารย์ซุปเปอร์ครับอาจารย์ซุปเปอร์ครับ
ดาวลงดาวลงดาวลง
ชนะใจแล้วนะครับเข้ารอบไป่แล้วมาแล้วนะ
นี่คนที่สี
9.7
ครับ
โอ้โห
9.7
โอ้โหโอ้โหเห็นไหมนักวิ่งหน้าตาดีเห็นไหมบอกแล้ว
43 จุด ห้า
นักวิ่งทุกคนหน้าตาดี
เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์พี่ปุ๊กกี้
อันนี้ห้าสี่โลนะคะ
เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์นะครับ
นี่
มาแล้วนะครับ
ดาวลงดาวลงได้นะคะเพื่อภาพที่สวยงามนะคะเพื่อภาพที่สวยงาม มาถึงตรงนี้สามารถดาวลงได้เลยนะคะ
โอ้เรียกได้ว่าวันนี้นะครับแต่ละรุ่นนะครับ
ค่ะ
หนาวอ่ะ
ทำอย่างเต็มที่เลย
ซานต้า
ซันตาคลอสมาแล้ว
ซันตาคลอส
ซันตาคลอสมาแล้วนะครับ
ซานต้า โอ้โห โอ้โห
จะเต็มมาด้วยของขวัญนะครับมีของขวัญมา
มีของขวัญมาแจกด้วย
มีของขวัญมาด้วยนะคะสำหรับซานต้าของเรา
ด้วยนะครับ ใช่
เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยค่ะ
เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับซันต้าของเรานะครับ
จากนั้นเขาก็จะแจกของขวัญให้กับน้องๆโอ้โหเห็นไหมคะนักวิ่งสุขภาพดี
ครับ มาแล้วนะครับ 9.7 กิโลเมตรครับมาแล้วนะครับ
9.7 วิ่งตรงมาเลย 9.7 วิ่งตรงมาทางด้านซ้ายมืออย่างเดียวเลยค่ะโอ้โหคุณสับเลยค่ะ
เออมาอีกคนหนึ่งแล้ว โอ้
โอ้ยสับใหญ่เลยนะครับรุ่นนี้
ซับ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 
โอเคนี่ครับ
ค่ะ
เราเห็นซันตี้มาแล้ว
อ่า
เฮ้ย
ตี
นะครับ
ซันตี้มาแล้วที่บอกว่าคนสวยใจบุญนะคะน้องปูเป้
ใช่ หวั่นใจ
คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะผู้กองค่ะผู้กอง
มาก สุดยอดเลยครับ
เข้าเส้นชัยไปแล้ว
โอ้โห
คนนี้น่าคุ้นๆครับเจ้าประจำครับ
โอ้โห คนสวยใจบุญนี่
ซันตี้มาแล้วนะครับ
สุขภาพดีหุ่นดีใจบุญได้นะคะความสวยออกมาแบบว่าออร่ามาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้เห็นทุกท่านแล้วนะครับเต็มที่กับการแข่งขัน
อ๋อ
แล้วก็ถูกใจน้องก็ยังสวย
โอ้ยหนาว
ครับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
มาแล้ว
9.7 กิโลเมตร
9.7นะครับ
9.7 มาแล้ว
ค่ะ
9.7 ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ด้านซ้ายมือวิ่งยาวมาอย่างเดียวเลย
9.7 นี้ก็เข้ารอบไปหลายท่านแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งก็จะมีช่วง
ค่ะอันนี้ จุด
ระหว่างอายุนะคะ
ใช่ครับ มาแล้วนะครับสำหรับ 9.7 กิโลเมตร
มาแล้วนะคะ
นักวิ่งของเรานะมาร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
เมื่อกี้สันติมา
โอ้โหนี่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเช่นเดียวกันค่ะพี่แว่นของเรา
ส่งเข้าประกวดครับ
นี่วิ่งกลับมาแล้วหลายท่านนะ
มาแล้วครับพี่ปุ๊กกี้ครับ 9.7 นะครับ
ค่ะ
เอ๊ะทำไม 9.7 นี่มีแต่คนหน้าตาดีๆเนาะ
หน้าตาดีค่ะหน้าตาดีสังเกตแล้วนะคะสุขภาพดีหน้าตาดี
หน้าตาดีๆจริงๆ ใช่ ใช่ครับ
37.33
มาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
4.5นะครับหมายเลข412ฝั่งนี้ครับพี่ฝั่งนี้ครับ 4.5 ฝั่งนี้ครับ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 
โอเคค่ะโอเคค่ะ
มาแล้วนะครับ 9.7
9.7 ดีเห็นไหมเขาทำแมน
หมายเลขสีชมพูสีชมพูนะครับกำลังสับมาเลยนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่ทหารก็ตำรวจนะเนี่ยน้องท่านเนี้ยโอ้โหโอ้โห
ต้องอิจฉาพี่ปุ๊กกี้
ค่ะ
ฝั่ง 9.7 สตรีครับ
โอ้อหญิง
9.7
โอ้โห
สุภาพสตรีท่านแรกนะครับ
ค่ะเห็นไหม
9.7 กิโลเมตรโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห
38.44
อ๋อสุดยอดมากเลยนะครับ
สุขภาพดีมีความคล่องตัวนะคะมาอีกแล้วค่ะ 9.7 ค่ะ 9.7 มาแล้ว
น้องนิด
ทำท่าสวยๆเลยนะคะท่า
4.5 ของเรา
คนที่
สวยๆท่า
ก็มา
สอง
สวย
วิ่งให้กล้องได้เลยนะคะ
แล้วนะครับ ใช่
ท่าสวยๆเลยค่ะดาวลงดาวลงท่า
อันนี้ก็
9.7
สวยๆท่าสวยๆท่าสวยๆ
9.7 นะครับ ฝั่งนี้ครับ 9.7 ครับ
สำหรับนักวิ่งที่วิ่ง
เขาจะมีเทคนิคเนาะว่าในการเว้นระยะในการเข้าเส้นชัยอะไรอย่างนี้นะครับ
นี่ มาอีกแล้วคุณนี่ 9.7 มาอีกแล้ว
ครับ มาอีกแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณดูบนเวทีพระปกเกล้าอีกเช่นเดียวกันนี่คุณ
ส่งเข้าประกวดครับ
เดี๋ยวคุณดูบนเวทีนะคะระหว่างรุ่นอายุที่หลักสี่ขึ้นไปนี่
ครับ
สีชมพู
ไม่ได้เหมือนเลยนะ
สีชมพูเด่นมาก
เหมือนจะประมาณ30 20 กว่าๆ
ใช่เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยทำให้
วันหลังให้พ่อใส่สีชมพูมั่งเด่น
อายุของเรา
ค่ะ
สดใสขึ้นเป็นการชะลอวัยนั่นเอง
โอ้โหมาแล้วค่ะสดใสกันเลยทีเดียวค่ะกับเสื้อค่ะช่างภาพของเราด้วย
ฝั่งพี่ปุ๊กกี้มีแต่คน ฝั่งพี่ปุ๊กกี้มีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับ
เขาเป็นนักวิ่งด้วยนะคะแล้วเขาก็เป็นช่างภาพด้วยนี่กับคนนี้เลย
ใช่ครับมาแล้วนะครับ 4.5 ครับ
ค่ะ นักวิ่ง 4.5 นะคะวิ่งกลับมาแล้วหลายท่านค่ะตอนนี้
สังเกตว่าปีนี้นักกีฬามีแต่คนหน้าตาดีๆนะครับเป็นปีพิเศษจริงๆนะครับมาแล้วนะครับรุ่น
ค่ะ 9.7มาอีกแล้วค่ะ
4.5 กิโลเมตร
ดาวลงภาพที่สวยงามเลยนะคะ
ครับ มาแล้วนะครับ 9.7 นะครับเสื้อสีเขียวของเราอันนี้ก็นักวิ่ง
9.7ของดิฉัน
41
ประจำนะครับ
ค่ะ
9.7 นี้ก็ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับการแข่งขันในปีนี้
ถูกต้องแล้วค่ะ เห็นไหมคะสุขภาพดี
ใช่ การออกกำลังกายนะครับทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่ง
หน้าตาดี
โอเควันนี้เราจะ
มา
มา
หาอะไรกินกันครับ
หาอะไรกินข้าวต้มไป
หลังวิ่ง
ลุยนู่นอยู่ทางนู่น
มา มาพี่
หมายเลข 556 นะครับเข้าเป็นไทยไปแล้ว
จับกล้องแบบไหนวะ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ
มันจะเห็นตัวเรา
อ๋อถ่ายได้เหรอ
เออ
ไป เรามาหาอะไรกินกันครับ หนาวครับวันนี้หนาวลม แรงมาก
นี่ครับกินก๋วยเตี๋ยว นี่อะไรเอ่ย
จ้าด้านนู้นเลยจ้าไม่ต้อง
ครับ <laughs> บรรยากาศ เข้ากันเลยพอดีอากาศหนาวหนาว นี่ไม่เกาข้าวต้มเหรอ
ไหนข้าวต้ม
นี่ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเออก็เอา อยากกินไหนก็เอาสิ นั่นแหละข้าวไข่เจียวดีที่สุด ครับผมน่ากินน่ากิน
อุ้ยไข่เยอะมาก
น่ากินทุกอย่างครับ
ไข่เยอะ
อันนี้เบื้องหลังครับเบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังครับ ของนักวิ่งได้อิ่ม เข้ากันเลยกับบรรยากาศหนาว
ไข่เจียวไหมพ่อไข่เจียวเนาะ
ๆ โอเคขอบคุณครับ
นี่จานใหญ่มากไข่แบบโห
ไป ครับ ไป ไปนั่งกินอยู่เลย หยิบเอาช้อนนี่ ขอหนึ่งถ้วยครับ เป็นเส้นหมี่ทั้งหมดเลยเหรอฮะ อ๋อ ครับอ่ะหมี่ก็มี มีแต่เส้นหมี่ไหมบัง เอาจะเกียบให้นึง เอาบอยกินกิน <laughs> หนุนคนสวย <laughs> อะไร ของก็ลุงพลังเนี่ย ก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ เจอเปล่า
เอาไม่เจอจริงนะ
ถ่ายคนสวยเอาแล้วจะไปรู้ไหมเนี่ยเอาไว้ไหนอ่ะ
แฟชั่นค่ะ
แฟชั่นหนาว ก็อยู่ในนั้นนั่นแหละ
ประเภทชายค่ะลำดับแรกนะคะขอเรียนเชิญคุณอธิพัฒน์ธรรมพันธ์ค่ะ
ครับ
นักวิ่งที่รับเสร็จเรียบร้อยขอยืนด้านนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะ โอ้โห ที่เข้ามาเป็นทีมเลยนะคะเป็นกลุ่มเลยนะคะ
ขอลงอยู่ด้านล่างเวทีเลยได้ไหมครับตอนนี้
อ๋อไม่ให้อยู่บนนี้ไงคุณต้องเหยียบตรงนี้ไว้ค่ะแม่ไปไหน
เห็นไม่ได้ครับเห็นคนในเครื่องแบบไม่ได้ครับ
ค่ะ
คนที่สองครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะนี่น้องๆทหาร
ใช่ครับ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะคะที่หนึ่ง่เราจะมอบหมวกคริสต์มาส
ใช ใช่ครับ
ค่ะ
ด้วย มีให้พิธีกรอีกสัก3 ใบไหมคะเราจะได้ใส่เลยไหม
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณกำพลเหงียนวันค่ะ
ขยับด้านนี้ได้เลยครับนักกีฬาท่านแรกครับ standby ถ่ายภาพนะครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพานุวัฒน์เรืองทรัพย์ค่ะ
ช่วงนี้ขออนุญาตขอน้องๆทหารนะคะสัก4 นายค่ะทางด้านบนเวทีค่ะขอน้องทหาร4 นายด้านบนเวทีค่ะ น้องทหาร เชิญด้านบนเวที4 นายค่ะ
ขอน้องๆทหาร4 นายนะครับด้านบนเวทีครับ
ลำดับที่ 4 นะคะขอเรียนเชิญคุณสรันวัฒน์สุขสิริปานรัตน์ค่ะ
เรียกได้ว่ามีหลากหลายรุ่นนะครับที่ได้รับรางวัลกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งวันนี้เราจะมาปิดคลิปนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านแล้วถึงห้องแล้วเรียบร้อยกำลังจะเก็บของนะคะ นี่กำลังจะเก็บของกลับบ้าน วิ่งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้นี่ พ่อ <laughs> วันนี้แม่กะว่าจะถ่ายพ่อไอมาคนแรก
นี่
แต่ได้ที่สองไม่เป็นไร
อ2ครับอ2
อสอง
over อ2
โอเค
ป้าย O ไปไหนเนาะสวยด้วยนะ เขียนว่า over
อยู่ท้ายรถนั่นน่ะกองแอ่งแมงอยู่นั่นน่ะ
ไหนอ่ะโอ้นี่ไงเห็นแล้ว
วางมั่ว
นี่ครับ นี่ครับ over 2ป้ายที่ชอบ หลายปีแล้ว ต้องการได้ สมหวังครับสมหวัง งานนี้ได้ที่2ครับ ดีใจ
5 เอ้ย 4K 4K เท่านั้นแหละ
ได้ซองเลยครับ ได้ค่าห้องค่าน้ำมันนิดหน่อย <laughs> นี่ครับถ้วยรางวัล
ถ้วยสวย
โชว์ โอเค
งานวิ่ง
วิว
วิววัง
2,000
2024
ประมาณนั้น
4.5K ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
โอเคประมาณนั้น
โลอะไรนะมหาวิทยาลัยราชภัฏ ลำไพพรรณีโอเค
ลำไพพนี จังหวัดจันทบุรีครับ
โอเค
วันนี้เราอยู่ระยองแต่มาวิ่งที่จันทร์ครับ โอเคครับ ดีใจอยู่ครับ
เพจ
เวลา 4.05K ครับ ระยะทางนะครับ 4.05 ก็
ก็4 กิโลนั่นแหละ
ตก 4 กิโลนั่นแหละมันแค่นิดหน่อย
แค่ 0.5เอง
แล้วก็ เวลาครับ 14.32 นาที เพสเฉลี่ย 3.36 ครับ
พอใจไหมวันนี้
3.36 พอใจ
พอใจ
ก็ PB ตั้งแต่วิ่งมาไม่เคยวิ่งได้ 3.36 ประมาณนั้น เยี่ยมอยู่ครับ เยี่ยมอยู่ แต่ดีใจกับที่หนึ่งด้วยครับ ที่หนึ่งรุ่นเดียวกัน เขาเพิ่งจะขึ้นมา 40 ถามเขา 40 ปีพอดี
โอเคเนาะเรามาปิดคลิปกัน
โอเค เท่านี้แหละ
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะขอให้มาโชว์
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แต่ละคลิปแต่ละคลิป บ้านๆแบบนี้นะครับ
วันนี้เรามาวิ่งครั้งแรกเนาะที่มหาลัยแต่เขาจัดเป็นครั้งที่2แล้วนะ
อือฮึ ใช่ เส้นทาง เนินครับเนิ
เนิน
นขึ้นเนินลง
เหมือนวิ่งรอบมหาลัย
<laughs> ลูกรังก็มี วิ่งอยู่ในมหาลัย
วิ่งในมหาลัย
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้างานอะไรมีไหม
ยังไม่ได้สมัคร
ยังไม่มีนะคะยังไม่มี
เดี๋ยวรอใกล้ๆวันถึงจะสมัคร
เดี๋ยวรอปีหน้าเลยนะคะนี่คืองานสุดท้ายของปีแล้วเนาะ
ปี 2023
ส่งท้ายปีนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่
<laughs>
แล้วก็เจอกันอีกทีปีหน้านะคะแต่ยังไม่ได้มีงานวิ่ง
ยังไม่สมัคร
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
เท่านี้ครับผม
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะล่วงหน้า
สุขภาพร่างกาย